สวัสดีครับ วันนี้มาดูเจ้านี่กัน อ่า MacFarlane Elite Edition ศูนย์หนึ่ง ครับ Doom Slayer จาก Doom the Dark Ages ผมแกะออกมาจากกล่องแล้ว ก่อนอื่นมาดูแพ็กเกจกันก่อน หน้าก็จะเขียน Elite Edition ตรงนี้ แล้วก็มีโลโก้ Doom the Dark Ages ด้านข้างก็จะเป็น artwork จากเกม แล้วก็โลโก้ Doom the Dark Ages ตรงนี้ก็เขียน Doom Slayer แล้วก็กล่องหมายเลขศูนย์หนึ่ง ด้านหลังก็จะเหมือนด้านข้าง แล้วก็มีโลโก้เกมตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Elite Edition มาดูของที่แถมมาให้กันก็จะมีของ iconic จากเกมนี้ก็คือ Saw Shield ด้านหลังก็จะมี detail แต่ไม่ได้ลงสีมาให้ ด้านหน้าก็จะลงสีมาครบ เส้นสีทองตรงนี้ลงสีมาครบ ชิ้นต่อไปก็ปืน Skull Crusher detail สวยมากครับ แล้วก็อาวุธประจำเกมนี้ Super Shotgun detail ดี สวยมาก แล้วก็ลูกตุ้ม อาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่เป็น iconic ของเกมนี้ โซ่ตรงนี้เป็นโลหะ โซ่จริง แล้วก็แถมมือมาให้อีกสองคู่ กับที่ติดอยู่ที่ตัวเป็นสี่คู่ ไปมาดูลูกเล่นพร้อมกับจุดขยับกันเลยนะครับ หัวหันซ้ายหันขวาได้ประมาณนี้ ถ้าหันไปสุดอะผมลองหันละ ไอ้ตรงเนี้ยขนตรงเนี้ยมันจะหลุด แนะนำว่าอย่าหมุนอย่าหมุนรอบครับ แขนหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ยกไปด้านข้างได้ประมาณนี้ งอแขนได้ประมาณนี้ มือหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ขาเตะไปด้านหน้าได้ประมาณนี้ เตะไปด้านหลังได้ประมาณนี้ มันจะติดไอ้กระโปรงด้านด้านด้านหน้า ไอ้ด้านหลัง ด้านหน้าก็จะติดตรงนี้ ก็พับขาได้ประมาณนี้ ไม่เยอะมาก เท้าก็กระดกง่ายประมาณนี้ แล้วก็ตรงหน้าอกยกขึ้นยกลงได้ประมาณนี้ ไม่เยอะมาก ต่อไปมาดูวิธีเปลี่ยนมือกันนะครับ ให้ดึงออกมาออกแรงหน่อย ก็เอามืออีกข้างที่เป็นมือกำใส่เข้าไปเลย ดันดันเข้าไปให้สุด มันจะดังกึก แค่นี้ก็จะเปลี่ยนมือได้แล้ว อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ ดึงออกมาได้เลย แล้วก็เอามืออีกข้างที่ต้องการเปลี่ยนใส่เข้าไป ประมาณนี้ วิธีถืออาวุธก็ดึงมือข้างนี้ออกก่อน แล้วเอามือถืออาวุธมาใส่ จะดัง สมมุติถ้าคุณอยากถือตุ้มคุณก็เนี่ยมันจะมีรูเสียบเข้าไปได้เลย ก็จะประมาณนี้ จัดท่าจัดทาง แล้วก็อีกข้างหนึ่งเปลี่ยน เป็น ข้างใส่เข้าไป แล้วก็ ลวกลวกลวก แล้วก็เอาซอชิว ใส่ตรงนี้ แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็ลอง action ท่าเท่ๆ ตรงซอชิวมันจะถือลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า หลวมค่อนข้างหลวม ต้องพยายามดันให้สุด ใส่ไม่ได้เลย จัดท่าจัดทาง ก็ประมาณนี้ แล้วก็มาลองเปลี่ยนเป็นจากลูกตุ้ม เป็น super shotgun ก็เท่ไปอีกแบบครับก็ประมาณนี้ super shotgun อันนี้จะเป็นซอชิล ภาคนี้เขาขาดโล่ไม่ได้ครับ โล่เป็นอาวุธที่เท่มาก แล้วก็ตรงไหล่ จะมีอาวุธชิ้นหนึ่งก็คือเป็นปืนกลจำชื่อไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร อันนี้เอาออกก่อนแล้วกันขวาง หลวม แล้วก็ เปลี่ยนเป็น Skull Crusher ลองดูก็ดึงออกเหมือนเดิมครับ ดึงออกลำบากหน่อย แล้วก็เอา Skull Crusher ใส่เข้าไป Skull Crusher ก็จะเท่ไปอีกแบบ แต่ปืนมันจะหนักหน่อย ครั้งนี้ต้องถือโล่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เหมือนในเกม ก็ประมาณนี้ โพท่าถือ Skull Crusher แล้วหันข้างข้างหนึ่งถือโล่ ยกแขนขึ้นมาหน่อย จะ balance ยากนิดหนึ่ง จุดขยับมันไม่ เยอะเท่าไหร่มันไม่เหมือนของ Figma ด้วยความที่ ปืน Skull Crusher มันหนักเลยแหละครับ ก็ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ MacFarlane Elite Edition ศูนย์หนึ่ง Doom Slayer จาก Doom the Dark Ages สำหรับผมเป็น figure น่าจะประมาณหนึ่งต่อสิบที่สวยมาก ด้วย detail รายละเอียดพร้อมกับจุดขยับที่ไม่จุดขยับไม่ไอ้นี่มากครับแต่ผมชอบตรงผ้าคลุมเนี่ย ที่เป็นขนสัตว์ กับโซ่ที่เป็นโซ่โซ่จริงเหมือนโซ่จริงๆกับรายละเอียด weathering มองในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ weathering สวยมาก สำหรับตัวนี้ ผมชอบมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ